สวัสดีครับน้องงอน รับตรงไหนอะ เอาได้รับใหม่เฉย ไม่นะ กดรับไปหมดเลย เลข 9อยู่ตรงนี้ อะไรอะ จะหมุนหมุนหมุน ทุบทุบเออเยี่ยม ก็มันตรงนี้เงินนะครับทุกคน โอ้ยหมุนฟรี ก็ ยังไม่มีเงิน นี่นะ ตอบทุกคน เออวันอยู่ตรงนี้วันอยู่ตรงนี้ นี่ 1 ชั่วโมงเท่ากับ2เท่ากับ3 อันพอดี กับอีกนิดเดียวผมก็จะ level up ทุกตัวจะต้องเลเวล 4ผมถึงจะสามารถรวมได้ ตัวนี้ผมจะเอาเป็นเลเวล 5นะครับ เหลือแค่ 2,000 เอง ก็อัพตัวนี้ไปให้หมดเลยสิ กันไหน เอ้ยเดี๋ยวผมไปดูธาตุก่อนนะ ธาตุอะไรวะ ไอ ตัวนี้นี่ผมชอบแน่ ธาตุลมธาตุใบไม้ธาตุหินอ่อน3ธาตุ นี่ผมโคตรชอบ ผมคิดไอเดียออกแล้ว ใบไม้หิมะ ใบไม้หิมะ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โหได้เงินตั้ง1 ล้าน
ยุงบ่กัด กัดยุงกัด
ตอนนี้นะครับ เพียง10 นาทีเอง จะใส่ให้หมดเลยก้อนไหนมันเล็กก็ใส่มาให้หมดนะครับ นี่ หนึ่งก้อนนี้ลืมเลย หมดยัง หมดแล้วมั้ง เฮ้ยจะ นะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะมา เดี๋ยวจะมาสอนแต่งเพลงก่อนนะทุกคน เดี๋ยวจะแต่งเพลง ตัวก็มีเยอะเหมือนกันเนี่ย โอ้ my god เยอะจัดเลย เฮ้ยตัวนี้ฟรีว่ะ อันนี้นะครับ ก็ เปลี่ยนเพลงตัวนี้เลย มันเปลี่ยนยังไงมันเปลี่ยนยังไงมันเปลี่ยนยังไงอ่ะ เฮ้ยมันเปลี่ยนยังไงอ่ะ นี่นะครับ ตอนนี้ครับ ก้อนนี้ไปเลยสิ เพลงมัน นะครับก็ตัดออกหมดเลยว่าล้วนใช้แบบไหน ตัดออกให้มันไม่ร้องเพลง ตัดออก ตัดออกหมดหมดหมด หมดแล้ว เฮ้ย ปราสาทนี้สามารถกดเข้าไปได้ไหม มีสปินให้หมุนด้วย ตัวนี้นี่ครับ ขอ เดี๋ยวไปต่อกัน EP 2 นะครับ คลิปยาวเกิน